สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันต์ดนย์ ธีระรัฐพงษ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนทุ่งมหาเมฆ วันนี้ผมจะมาอ่านทำนองเสนาะ กลอนดอกสร้อย ขอบเอยขอบคุณ ผู้การุณเอื้อเฟื้อ เกื้อหนุนให้ ผู้แนะนำด้วยหวังดี มีน้ำใจ ผู้อภัยไม่ถือโกรธ เว้นโทษทัณฑ์ คำขอบคุณไพเราะเหลือ เมื่อได้รับ คำประทับทรวงใน ใช้สร้างสรรค์ คำอบอุ่นเปี่ยมปราณี มีต่อกัน คำสำคัญชนชื่นชอบ ขอบคุณเอย สุปานี พัดทอง ดอกสร้อยวรรณศิลป์ ขอบคุณครับ